ในคลิปนี้นะครับทุกคนเราทำการแอบสร้างสิ่งที่เรียกว่าดาบน้ำแข็งเข้ามาในเกมนะครับผมซึ่งดาบน้ำแข็งนี้นะครับความสามารถของมันเมื่อเราทำการกด คิว นะครับจะทำการสร้างพันธนาการน้ำแข็งขึ้นมานะครับผมแล้วจะจดขังผู้เล่นเอาไว้นะครับในดาบน้ำแข็งนี้นะครับจะไปบ้างในคลิปนี้ไปดูเลยนะครับผมไปคลิปนี้ขอสักพันไลค์นะครับทุกคนไปดูกันเลยเอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมเป็นสองชามนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราเล่น Minecraft นะครับผมแต่ว่า Minecraft ในวันนี้นะครับคือว่าเราจะสามารถสร้างสุดยอดอาวุธได้นะครับในการเล่น ยู เอส ซี ครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำการเปิดผู้เล่นทุกคนนะครับเริ่มทำการหาของได้ดีกว่าครับผมไปหาของกันเลยดีกว่าครับทุกคนตอนนี้เรามีเวลาจำกัดให้ทั้งหมดนะครับคือ สิบสาม นาทีเท่านั้นนะครับผมมา สิบสาม นาทีหาของกันได้เลยโอเคครับตอนแรกเราก็ทำการตัดไม้ก่อนนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ท่าน ซี อี โอ เหมือนเดิมนะครับเธอตอนนี้ภารกิจในวันนี้นะครับก็คือว่าเธอก็พยายามหาเหล็กแล้วก็ตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วกันเนาะดาบในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ทุกคนน่าจะเห็นหน้าคลิปกันแล้วนะครับว่ามันคือดาบอะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นในวันนี้เราทำการเอามาเล่นกับผู้เล่นในนี้กันนะฮะนี่ขอสร้างอุปกรณ์กันดีกว่ามาเธอพร้อมยัง
มา
ในการจัดการเด็กๆครับผมจังหวะนี้เราต้องจัดการเด็กๆกันก่อนนะฮะก่อนอื่นแถวนี้มีหินอยู่ครับถือว่าสบายมากนะครับผมขอขุดหินทำที่คงที่ขุดก่อนดีกว่านะครับผมไปเอาล่ะเธอในรอบนี้นะครับเราจะมาทำการจัดการเด็กๆกันเธอคิดว่าเธอจะจัดการเด็กๆได้ปะหรือว่าเธอจะโดนเด็กๆจัดการโอ้ย
ไม่ได้ มันโดนเด็กๆจิตกัน
ขอร้องละเราแบบเราต้องเป็นแบบ pro player Minecraft นะครับน้องๆพี่ในระดับ pro player เลยนะฮะเอาล่ะก็เดี๋ยวขอตัดมงตัดไม้ก่อนดีกว่านะครับอาหารตอนนี้เราแจกเป็นสเต็กนะครับผมเพราะว่าวันนี้งบประมาณของเรามีเยอะขึ้นนะฮะก็เลยแจกสเต็กหน่อยนึงนะครับให้เด็กๆเอาไปกินกันโอเคเรามาทำการนั่งขุดไม้ตัดไม้ก่อนดีกว่าโอเคแอบลงแอบลงเหมืองก่อนฮะแอบลงเหมืองก่อนโอเคครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราทำการลงเหมืองก่อนนะครับโอ้โหแถวนี้มีแค่โคมีอะไรนิดนึงเองไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ขอหาอุปกรณ์ที่เรียกว่าไอ้เจ้าตัวเหล็กก่อนนะครับผมแต่เหล็กหายากจริงนะเนี่ยแถวนี้ไม่ค่อยมีถ้ำเลยครับเลยหาเหล็กยากถ้าเกิดมันมีถ้ำนี่คือเหล็กจะหาง่ายมากนะครับแต่พอมันไม่มีถ้ำก็คือแบบเหล็กนี่คือหาอย่างยากเลยนะครับผมรอบนี้โอ้โหแต่เหล็กหายากจริงว่ะทุกคนคือคือคือยากมากๆนะฮะเอาไงดีรอบนี้เธอได้ทำการเจอเจอถ้ำเจอเหมืองไหม
อืมไม่เจออะ
ถ้า โอเคงั้นแปลว่ารอบนี้เราต้องหาทางเอาตัวรอดกันเองแล้วนะครับเพราะว่าถ้ำกับเหมืองนี่หาไม่เจอเลยฮะเจอหมู่บ้านด้วยนะครับแต่หมู่บ้านอยู่เกินพิกัด border ไปหน่อยนึงนะครับเฮ้ยแถวนี้มีนี่ด้วยเป็นพวกปลาหลากสีนะครับเอาไปเลี้ยง axolotl ได้โคตรดีผมบอกเลยพื้นที่ดี biome biome ที่เราเกิดตอนนี้เป็น biome ที่ดีมากนะครับ spawn ได้ดีมากแต่เสียดาย <laughs> ไม่เราไม่ได้เอามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ไงโอเคในเมื่อผมไม่เจออะไรผมขอขุดลงข้างล่างดีกว่าครับถ้าเกิดไม่เจออย่างน้อยก็คือเราต้องไปข้างล่างกันดีกว่า
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เราทำการเจอถ้ำแล้วนะครับผมเอาละถ้ำเหล็กเยอะมากนะครับรอบนี้เหลือเวลาเพียงแค่แปดนาทีแล้วนะครับผมก่อนอื่นผมต้องมีอุปกรณ์ชุดเกราะแบบว่าเต็มยศก่อนเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้การที่เรามีของเต็มยศนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมนะฮึบโอเค เรียบร้อยฮะจังหวะนี้โอ้ยแถวนี้อันตรายครับแถวนี้อันตรายครับเดี๋ยวทำการนั่งขุดเหล็กก่อนดีกว่าครับโชคดีนะครับแถวนี้ไม่ค่อย monster เกิดนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ผมว่ามันเฟี้ยวงอมากโอ้เวลาเหลือแค่เจ็ดนาทีนะครับผมต้องรีบแล้วนะฮะเชฟเชฟซอฟครับคุณจัดจานหรือยังครับเชฟ
ยังเลยครับเชฟ
เชฟยังไม่จัดจานเลยเหรอครับเนี่ยไม่เป็นไรครับเชฟ
เชฟยังไม่เขาเหล็ก
อะไรนะเชฟยัง
แต่เจอเหล็กเยอะมาก
เช็คเชฟเจอเหล็กแล้วใช่ไหมครับดีมากครับเชฟดีมากครับเชฟถ้าเชฟเจอเหล็กแล้วถือเป็นอะไรที่ดีนะครับเชฟเอาละตอนนี้ผมต้องทำการนั่งขุดแร่กันต่อนะฮะนี่พวกความหล่อเท่นะครับผมเราต้องขุดแร่ไปก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้แร่เหล็กเต็มเลยบอกเลย โอ พี สุดๆจะบอกให้แร่เหล็กเต็มเลยครับผมแร่เหล็กเต็มเลยฮะแต่ว่าเรายังเผาเหล็กไม่ได้นะครับเรายังไม่มีถ่านโอ้ยเชฟครับเจอถ่านแล้วครับเชฟโคตรดีครับเชฟนี่ถ่านครับผมถ่านแบบเฟี้ยวๆนี่ฮะโอเค นั่งเผาถ่านกันไป <laughs> นั่งเผาเหล็กกันไปก่อนนะครับจังหวะนี้ชึบโอเคฮะหลังจากที่เราทำการเผาเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะเผาเหล็กไปสักระยะนึงก่อนฮะผมไม่รู้ว่าอ๋อตัว craft อยู่นี่กำลังอยากจะบอกว่าผมไม่รู้ว่าตัว craft เอาไว้ไหนนี่อุปกรณ์ครับผมเดี๋ยวเราทำการสร้างดาบกันดีกว่าครับโอเคครับอันดับต่อไปนะครับเราต้องทำที่ขุดเหล็กนะครับผมและรอบนี้ผมต้องทำการหาเพชรก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราสร้างอุปกรณ์ item ผมได้ต้องใช้ดาบเพชรนะครับทุกคนเหลือเวลาแค่ห้านาทีนะครับผมไม่รู้ผมจะเจอดาบเพชรทันหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวให้กำลังใจผมด้วยนะครับในการหาโอ้ผมโยนทิ้งทำไมเนี่ยในการหาเพชรนะครับต้องการเพชรสองเม็ดเท่านั้นนะครับผมในการทำดาบนี้ก็คือต้องทำดาบเพชรมาก่อนหายากอยู่เนี่ยดาบเพชรเราลงข้างล่างก่อนดีกว่าครับเพื่อหาเพชรโอเคครับวิ่งมาโอเคผมเจอเพชรแล้วครับทุกคนเพชรฮะสุดยอดครับผมจังหวะนี้เจอเพชรแล้วครับผมโคตรดีครับมาแป๊บหนึ่งเจอเพชรแล้วนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะทำการนี่ก่อนนะครับทุกคนเลยทำการสร้างโต๊ะคงโต๊ะ craft ก่อนนะฮะต่อไปทำดาบเพชรกันดีกว่าครับน้องๆดาบเพชรมาครับผมดาบเพชรนี่เรียบร้อยมาถึงเวลาปากันแล้วครับอุปกรณ์ตามนี้เรียบร้อยครับเราจะได้เป็น blue rose นะครับหรือว่ากุหลาบสีเขาเรียกอะไรนะเรียกภาษาชื่อภาษาอะไรไม่ได้เท่อะเธอกุหลาบสีเลยดิกุหลาบสีคราม blue อะ
เออเออ
กุหลาบสีครามนะครับผมซึ่งความสามารถของดาบนี้นะครับเมื่อกด Q นะครับจะทำการเปลี่ยนพื้นที่แถวนี้เป็นน้ำแข็งนะครับผมพร้อมกับระเบิดศัตรูให้กลายเป็นน้ำแข็งไปเลยนะครับเอาล่ะนี่แหละดาบโคตรเทพเลยนะครับน้องๆไปกันดีกว่าตอนนี้ครับเอารองเท้ามาก่อนนะฮะมีรองเท้ามีชุดเกราะผมว่ามันก็โอเคแล้วล่ะที่เหลืออีกเจ็ดอันก็จะทำกางเกงได้อยู่นะครับแต่เหล็กที่เหลือก็คือผมสามารถที่จะหาเหล็กมาเพื่อทำหมวกได้ด้วยนะเนี่ยถ้าผมขี้เกียจเผาเหลือเกินตอนนี้เวลานะครับเหลือเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นแล้วนะครับผมโหเวลาผ่านไวไวนะครับจังหวะนี้ไวกว่านี้เขาไม่มีแล้วนะครับผมไม่คิดว่าเวลาจะผ่านไวขนาดนี้เมื่อเลยเนี่ยแต่มันไวเกินไปแล้วผมขอรีบขุดกันดีกว่าขุดแล้วลงโอเคเรียบร้อยลงมาเพื่อเผาเหล็กต่อต่อไปก็หาโคต่อครับโคอีกนิดหน่อยเพื่อทำการเผาเหล็กอีกนิดนึงอืมไอโคมาแล้วเผาต่อแบบชิวๆไปเลยจังหวะนี้โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เวลาเลยเพียงแค่สี่สิบวิแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอพิมพ์บอกเด็กๆก่อนดีกว่าครับสี่สิบ second นะครับผมจังหวะนี้สี่สิบวิแล้วนะครับไปทำกางเกงก่อนดีกว่าทุกคนเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อไปทำการปะชะดะนะครับน้องๆโอเคครับผมตอนนี้ครับเหลือแค่สี่สิบวินะครับเดี๋ยวขอทำการรอเหล็กเผาก่อนนะฮะเผามาเพื่อผมจะทำโล่แบบหล่อเท่ผมแบบเผื่อแบบมีคนมาแอบตีผมอะไรเงี้ยมันจะอันตรายนะครับผมไปเดี๋ยวเราขึ้นเลยนะฮะเป็นไรเธอนี่อะไร
นี่ เบนมาแอบมอง
เฮ้ยไอ้เบนซ์ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการไอ้เบนซ์เองเธออีกแค่สี่สิบวิไม่นะตอนนี้นะครับเหลือแค่หกวินะครับผมสี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับตอนนี้ border จะเริ่มบีบแล้วนะครับผม border เริ่มบีบแล้วนะฮะอันตรายแล้วครับจังหวะนี้โอเคครับตอนนี้รู้สึกว่า border ยังไม่บีบนะครับผมน่าจะต้องรอสักระยะหนึ่ง border ถึงบีบนะฮะแต่ไม่เป็นไรถึงเวลาที่ผมต้องไล่ฆ่าคนแล้วนะครับจังหวะนี้เดสเปคเปิดแล้วนะครับผมอันตรายแล้ว <laughs> มีคนอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวผมเธออยู่ไหนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปฆ่าไอคิวกับไอ้เบนซ์ให้เอาล่ะต้องไปทำการช่วยท่านซี
เดี๋ยวก่อน แหม ลบ
อี โอก่อนนะครับอะไรนะ
ลบสามสี่สอง
ลบสามสี่สอง
หกสี่เจ็ดเจ็ด
ลบสามสี่สองหกสี่เจ็ดโอเคครับผมโอ้ขายอยู่นะเนี่ยหกสี่เจ็ดหรือว่าสี่เจ็ดเจ็ด
อุ้ยเจอเด็กที่มันตีเขาอีกแล้ว
โอเคสักครู่นะครับเดี๋ยวผมรีบวิ่งไปหาเบต้านะเฮ้ยผมเจอใครก็ไม่รู้โย ว่าไงภูพิกเซล ระเบิดไปซะ <laughs> โอเคครับตอนนี้ครับเราทำการฆ่าภูพิกเซลครับจับขังไว้ในน้ำแข็งนะฮะลาก่อนภูพิกเซลนั่นคือน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายไอซ์ฟลอส <laughs> รู้ไหมว่าทำไมเพชรถึงไม่มีวันแตกเพราะน้ำแข็งยังไม่มีวันละลายเลยยังไงล่ะ
วะ
เอาละ น้ำแข็งนี่คล้ายกับเพชรแหละทุกคนโอเคครับไม่มีทางที่จะหนีออกจากคุกน้ำแข็งเนี่ยหรอกนะโถ่เอ้ยยังจะพยายามอีกผมบอกเลยครับในที่สุดครับผมเราฆ่าแล้วนะฮะฆ่าแบบเลือดเย็นนะครับเป็นไงการฆ่าแบบเลือดเย็นป่ะผมว่ามันเลือดเย็นมากเลยนะครับจังหวะนี้ไปถึงเวลาไปกันต่อแล้วครับโอเคครับตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นเด็กวิ่งอยู่แถวนี้นะครับนั่นคือบูมนะครับผมผมขอทำการฆ่าบูมก่อนดีกว่าฮะจังหวะนี้เอาล่ะบูมถึงเวลาตายของน้องแล้วนะบูมอยู่ไหนกันแน่นะโอ้ยเบื่อว่ะขอเปลี่ยนพื้นที่น้ำแข็งหน่อยละกันโอเคครับผมผมขอเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้น้ำแข็งหน่อยดีกว่าฮะจะได้วิ่งไวๆหน่อยโอ้โหไม่พอใจเลยวิ่งช้าช้า
Okay.
ไปเลยโอ้น้ำแข็งน้ำแข็งข้ามแทนแล้วเนี่ยสวยแล้วไงนี่โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคโอ้เออผมผมผมเป็นคนใช้งานมันนะเนี่ยมันจะฆ่าผมเฉยเลยไอ้น้ำแข็งนี่บังอาจวันนี้ world border เริ่มบีบไปนะครับผมความอันตรายมาแล้วครับเห็นป่ะมองสีแดงคือ world border ทำการเริ่มบีบไปนะฮะนี่เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับถึงเวลาได้ลองวิ่งก่อนแล้วนะครับทุกคนโหผมไม่คิดว่า border จะบีบไวขนาดนี้ตอนนี้มีทางเส้นทางภูเขาให้วะ ไปเลยเพื่อน ไม่เป็นไรฮะทางภูเขาที่ผมเดี๋ยวผมโดดเองก็ได้จะได้แบบสบายๆหน่อยไม่รู้ว่ามีคนอยู่บนภูเขาหรือเปล่านะครับท่านซีโอไม่ตายใช่ไหม
ยัง
โอเคเฮ้ยผมเจอคนทุกคนผมเจอคนเอาละพัฒนาพันธนาการน้ำแข็งวิชายาฮูเดี๋ยวต้องใช้วิชาพันธนาการน้ำแข็งแล้วครับวิชาพันธนาการน้ำแข็งโอ้ผมใช้ไม่ได้ว่ะผมต้องลงไปข้างล่างก่อนทุกคนเอ้ยแต่เขาได้โรบอทเดอร์บีบตายครับไม่เป็นไรปล่อยเขาไว้เฮ้ยเขามาทางนี้ว่ะทุกคนน้องๆเอาล่ะผมต้องใช้วิชาแล้ววิชาพันธนาการน้ำแข็ง นี่แหละเรียบร้อยครับผมเจอวิชาเข้าไปพร้อมกับ border ไปเลยเพื่อน ผมชอบจริงๆเลยว่ะคาถานี้เรียบร้อยครับผมโดน border บีบไปฮะโดนวิชาพัฒนาการน้ำแข็งเข้าไปครับเป็นไงพลังนี้มันสุดยอดจริงๆครับผมน้องๆเฮ้ยตรงนั้นมีคนต่ออะไรอยู่ข้างบนด้วยอะไรวะมีคนใช้พลังเหมือนผมเหรอไม่น่าใช่เขาสร้างฐาน skybase ครับผมก็คือเป็นฐานที่จะอยู่ข้างบนเลยนะครับเวรกรรมแล้วมีคนสร้าง skybase เอาไงดีแน่นอนครับผม skybase ก็ง่ายๆครับเราสามารถต่อเข้าไปฆ่าเขาได้เพราะมันคือวิชาพัฒนาอ๋อแถวนี้มีท่านซีโอแถวนี้ด้วยวะ
อ่ะ อยู่ไหน
พัฒนาการน้ำแข็ง ยาฮู โอเคโอ้ยบูไม่ตายเวรกรรมแล้วที่ผมไม่ตายแทนวิชาพัฒนาการน้ำแข็งไป โอเคครับผ้มเรียบร้อยฮะโดนพัฒนาการน้ำแข็งเข้าไป
โอ
เรียบร้อยครับผมเฮ้ยตรงนั้นมีไอ้เบนซ์มีไอ้เบนซ์กับใครอยู่ก็ไม่รู้ครับ วิชาพัฒนาการน้ำแข็งนี่ผมชอบจริงเลยท่านี้ ไปก่อนเลยเพื่อน โอ้เหมือนว่ามาทำการฆ่าอะไรสักอย่างอยู่ฮะตายเลยครับผมตอนนี้ครับคนเริ่มลงมาแล้วไปเลยเพื่อน ไปโดนพัฒนาการน้ำแข็งเข้าไปเพื่อน เบนซ์วิชาพัฒนาการน้ำแข็งเรียบร้อยโดนพัฒนาการเข้าไปผมว่าวิชานี้มันโหดมาก เธอยังรอดอยู่กันเนี่ย
เอ
โอ้ไม่นะผมไม่เข้าใจนะครับว่ารอดได้ยังไงแต่ไม่เข้าใจเลยจริงๆอะไรเบต้าเออเบต้าเบต้าเบต้าโอเคผมยังไม่ฆ่าเบต้าตอนนี้แล้วกันนะฮะขอไปจัดการคนอื่นก่อน ไปเลยเพื่อน เฮ้ยเธออยู่ตรงนี้ระวังอันตรายนะ
เอ้ย
โอเคแถวนี้รู้สึกว่าน้ำแข็งเต็มเลยครับ
ไอเบต้ามันจะมาฆ่าเขาเนี่ย
โอเคซีเจวิชาพัฒนาการน้ำแข็งไปเรียบร้อยครับผมซีเจโดนพัฒนาการน้ำแข็งเข้าไปครับไม่มีทางที่จะออกมาได้ครับผมจากพัฒนาการนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหผมบอกเลยว่าความสามารถของดาบนี่คือโหดมากนะครับตอนนี้เหลือคนอยู่เพียงแค่ไม่กี่คนแล้วนะครับสี่คนหมาเหรอ หมาแล้วไงวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเราเนี่ย โอ้ยผัดเอ้ยเวรกรรมแล้วไอ้น้ำแข็งมันพัฒนาการตัวผมเองใช้การยากจริงเลยว่ะแต่ก็ใช้ได้อยู่เอานี้บลัสโอเคครับบาชิเกตพัฒนาการน้ำแข็งไปเลยเพื่อนรัก เวรกรรมแล้วทุกคนตอนนี้ดาบดาบผมหายไปแล้วหรือว่าจะเป็นขีดจำกัดของดาบพัฒนาการนะครับไม่เป็นไรผมขอฆ่าหมาก่อนดีกว่า
เออเขาก็ว่างั้น
น่าจะเป็นขีดรู้สึกว่าพัฒนาการมันมันใช้ได้แบบมันมีขีดจำกัดของมันอยู่นะครับในการใช้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปขอไปจัดการไอ้พวกเบต้าด้วยขวานแล้วกันอืมโอ้ยอันตรายอันตรายอยู่เรียบร้อยครับเบต้าสีม่วงเท่งต่อไปครับผมบาสต่อครับใช้ขวานพอใช้ขวานพอโอ้ยอันตรายอันตรายเฮ้ยมันมันมันเฮ้ยหมาโอ้โหหมาหมาไอหมาโอ้ยโอ้โหเกือบตายไอหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ยิ่งกว่าเคอร์เลจริงจังหวะนี้เฮ้ยอะไรเนี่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 ยอะไรอะไร
มึงตีกูด้วยเหรออีเวน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งคำหยาบอ้าวอ้าวอ้าวผมฆ่าแฟนได้ผมรู้สึกผมภูมิใจกับชีวิตผมมากเลย
ไป สั่งเดนคิดว่าจะไม่ฆ่ากูอีกค่ะ
ก็มาเหลือเหลือแค่สามคนนะบีอย่าเพิ่งคำหยาบสิ ถ้าเกิดไม่ฆ่าเราก็อยู่รอดไม่ได้นะเธอไม่มี
พี่จะฆ่าคนเองก่อนแล้วเนี่ยเราสองคนแล้วเราก็ฆ่ากันเอง
อืมอะไรที่ได้ก่อนก็จัดการก่อนสิ <laughs> เอาละบลาชิเก้นถึงเวลาที่แกต้องตายแล้วเพื่อนรักไอ้หนุ่ม ผมไม่มีดาบผมตอนนี้ดาบผมพังไปแล้วซึ่งผมไม่สามารถที่เอาดาบใหม่ออกมาได้ในตอนนี้ผมต้องทำการไปฆ่าเขาด้วยขวานผมแล้วเอาละงานนี้ โอเคโอ้ยอันตรายอันตรายเป็นกรรมแล้วเป็นกรรมแล้วสวยแล้วงานนี้สวยแล้วงานนี้โอเคโอเคผมพอพอได้อยู่พอได้อยู่โอ้เอาไงดีทุกคนเอาไงดีทุกคนอืม อืม เออเรียบร้อยครับผม จี จี โอเคครับผมรอบนี้นะครับผมก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับในเกมนี้โอ้แต่ดาบมันโหดมากจริงนะครับทุกคนแค่สำหรับคลิปนี้คนทุกคนได้ดูมากเลยนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ท่านซี อี โอด้วยนะครับที่โดนผมฆาตกรรมไปท่านซี อี โอรู้สึกไงบ้างครับที่โดนฆาตกรรม
งง
อ่าไม่ผมโดนเขางอนแล้วทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการป้องกันผมจากการโดนงอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye